อันนั้นเป็นยังบุญนะซื้อว่าสิบดลสิทธิ์ร้องเพลงแก่เป็นยังบุญยังคุณ
พี่มอน
เป็นยังบุญยังคุณครับ
ในนางเอกวิวไหนครับนางวิวไหนครับเออ
นี่นางเอก MV อยู่ไหนล่ะมาหรือยัง
ไหนอะไรอีกเอ็มวี
น่าจะเหมือนเต่าหรอก นางเอก MV น่าจะเหมือนเต่าหรอก อุ้ยอุ้ยขอโทษเขาจะสวยๆ
ใครว่าหน้าเขาจะโบราณโบราณนิดนึง
เออ
พี่มอนก็สวยนะ
เออไม่ได้ทรงผมนั่นน่ะ
เขาสวย
ไม่ได้เห็นทรงผม
สวยสวยไง
มานับกันนะหมด
เอาไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ไม่มานับกันว่าอยู่ด้วยนี่
หัวก็ท่วงได้เนี่ย
คือถามจังสันบอคืออัน
เออ
น้องอิงมา
นั้นนะ
คือเตา
แล้วนะคะพอดีจอดรถ
บ่แม่นลาบุญ
ลาเบ้าอยู่บางหันมาคือเตาลาเป็นคนเบ้าเอง
นี่ผู้นี้เป็นคนเว้าเวลาแล้วบ่ได้เว้า
อีหลาเบ้าอีหลาเบ้าอีหลี ทุกกล้องกล้องอยู่นี่เป็นพยาน
ผู้นี้เป็นคนเว้าผู้เดียว เป็นพยานได้เลยใช่ไหม
เป็นพยานได้เลยพี่หมอนอิงน่ะคือเตานี่แค่อีหยังเพิ่นเพิ่นว่าอีหยังมาอยู่นี่อีหลี
มันจะฟ้องหนาคือแบ่งมันมีผู้ว่าอยู่นะ
เออ
เออ เออ
นี่เลยนี่
เองเออเองเนี่ย
กินด้วยไหมล่ะ
เอาแล้วพ่อเอกไปใส่
มีซอสแม็กกี้ไหมล่ะ
จักแล้ว
คุณนี่
พ่อไป
พ่อเอกมาส่ง
นี่
พ่อไปเจอพ่อ
พ่อเอกกับกลับรถตัว
นี่
ได้คลิป
เบิดหน้าที่แล้วเด้พ่อเอก
ทำไมนะนี่ทำไม
ถือแบบมันซอสซีใส่ให้
แต่ ขับรถมาส่งมือซื้อเนาะ
แม่แม่มีซอส
ให้นางล่านางล่าลืมอาย
แม่กี่พ่อแม่ ซอสภูเขาก็ได้จ้า
มีแต่ซอส
ซอสอาจารย์ต๋อมก็ได้ซอสน้องต๋อมก็ได้ว่าต้องซอสแม็กกี้
มะเขือเทศ
พีสีแล้วตอนผมเบิง
โอ้ยไม่ลึงนะ
เป็นยังบุญใช่ไหมคะ
ไม่ลึงนะ มันมุกไม่ลึงอ่ะ
กินข้าวหน้าอร่อยจ้าน้องพลอยค่ะ
เกือบจมคอ
กว่าจะเล่นมุกได้เรียบเรียงสิ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
วันที่สิบแปดนี้เด้อค่ะ
ขอซอส
ฝากไว้ด้วยเด้
ขอซอส
ให้นาง
อค่ะ
แม่
ลานาง
นาง
ไข่ดาวหน่อย
ลาลืมอาย
ล่าลืมอาย
จ้า
นางล่านางล่าลืมง่ายกระบอกบางไล่นางล่าลืมง่ายป้าบ้าบ้าหัวปีด
นางลานางลาลืมอายคือว่าบางไล่นางลาลืมอายป้าบ้าบ้าหัวปีด
โอ้ยหัวเป็ดหัวเป็ด
จ้าแม่เอา
อ้าวเทลงไป
เอาเลยจ้า เทลงไป
เทใส่ใจเลยจ้าเร็ว
เทให้มันผ่าหัวใจลงไป
ฝากด้วยเด้อค่ะ เพลงน้องเพชรพลอยวันที่สิบแปดนี้ค่ะ
วันที่สิบแปด
วัน
สิบ
นี่
ที่สิบแปดนี้
แปดนี่วันที่สิบแปด
สิบแปดนี่นะครับเอาว่า
เอาบ่แฟนนอนสิเป็นไห้
วันที่วันที่สิบแปดนี่จะ
แฟนน้องที่เป็น
ขอบคุณจ้า
มีอะไร
ช่วยแชร์
thank you
ๆ thank you
น้องเพชรพลอยด้วยนะคะ เอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้ค่ะสิบแปดนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ขวัญใจชาวล็อก
มันจะเอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้
เอาบอฟ้าล็อก
ยังบังคับกูเอานี่เว้ย
นี่นะมันจะมีความหมาย
งานดอกงานดอกไฟเมืองเลยดิ
งานดอกฟ้าเมืองเลย
ดอกไฟเมือง
เลย
เออเดือน
ผู้สัมพันธ์
เชียร์กัน
กัน
รักแน่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยื้อยื้อยื้อร้องว่าเลยนะ เป็นไงก็
เอาแฟนไอชีเป
น้องสิเป็น กูเลยสิลงให้ละเมอกูจำข้ามินนั่งนี่มา
ฉายาหมอลำขาล็อกนี่ละพี่น้องซุ่มนี่ละ
เอกท่านี้
ลองอีพิระเท่านี้มากมาก
อะไรนะ ลองล้างได้กับท่านี้
อะไร
ท่านี้นะ
อะไร
ผู้เดียวแก้วตา
อืม
โอเคเจ้า ผู้เดียวแก้วตา
ใครนี่
เจ้านั่นล่ะ
เจ้านั่นละ
เออเอก
เอา
อย่างนี้ใช่ไหม
สิขอถามอ้ายเป็นเป็น
พี่เอกมันทำนะ
เอามาแฟนน้องสิแบบน่ารัก
เออ
เมื่อคืนนี่ดิ
มือขึ้นเบาๆเลย
เอ้าเว้ยมันขึ้นเบาอยู่
เบ้าเด้อ
เบาจอสุดท้าย
คอยจะเจาะเอ้าคือบอก
คือเก่าบ่เก่าบ่แก
คือเก่าบ่แก่
คือเก่าเนาะ
หน้าเก่า
หน้าเก่าบ่แก่
บอแมน
อ๋อ
หน้า
แกบ่เก่า
หน้าเก่าเนาะแม่
ขอบคุณครับ
หน้าว่าจะว่าสายกำแพงนี่
โอ้ย
เก่าคือกัน
เจ้าของคือถาดห่างเพนยังบาบาอยู่
เอ้ยท่าทางกระตั้งหลังภาษากำแพง
เนี่ย
บ่ช็อตไม่
ขอบคุณครับแม่ครับ โอเคครับพอกันนะ
จ้
ห้า
ตรงไหนห่านห่านต่างหลังหลัง
า มากินข้าวน้ำ
โอ้ยมาจะจับให้
เจอกันหน้าห้าน
ครับผม
กับมันห่างหลังแหม
เออมันเอาห้างหลังก่อน
อันนี้มันต่างก่อนเออพี่เรามากินข้าวน้ำกันเด้อนะครับ
ชนะตีคือเก่าติ
ชนะคือเก่า
โอ้ยตัวเลย
ชนะแล้วบ่ เอาบ่แฟนน้องชีเบ
หาก จะเป็น
น่ารัก
อะไรนะทานเห็นไหม
ตอนแรกตอนแรกกำลังสิเบาแล้ว
ต้องให้เอกทำว่ะ
คิดพอครับพี่เอกว่ากูกูบ่เบาเลย กูเลยหลอกเบาแน่เออหลอกเออไปก่อนยังมาเบานั่นหลัง
มันขึ้นจะจับโปะได้เนี่ยแล้วบอกที่แล้วก็ลองเพลงแบบหัว แล้วลองแบบ
แอบบอกว่า
คือพ่อ
ทำไมแล้วสิบอกบอกที่แล้วก็บอกที่แล้วก็ลองแบบหวานๆ
รอบแบบคือพ่อครับเรา
เออ
เอาโอเคไม่มีหัวในใจแบบว่าเฮ้ยแล้วก็บอกตอนที่สอง
แอบ มันจำได้มันจำได้นะมันจำขึ้น
น่ารัก
อะไร
น่ารัก
คือขอถามเจ้าเป็นเป็นเอ้า
หาสอนความคนอีกทีเนี่ยเราของขึ้นไป
อืมน่ารัก
อืมเลยเอกอืมน่ารัก
ประกาศร้องเพลง อะไรนะแต่ก่อนมันลงไปนะอะไรนะตอนก่อนมันจะร้องเพลงอ่ะ
ผู้ใดเร็วยังก่อน
ก็เดินลงไปอะ ขอเสียงในอยเร็วหน่อยนะ
อ๋อ นี่เนี่ยขอเสียงหน่อยเร็ว แล้วบอกหวานหวานๆนะ ขอเสียงคนดังมวลในอยเร็ว
แล้วก็พูดเบาๆอ่ะ
เอ้ยมึงไปมันนี่มึงเชื่อกู
พี่อาเพชรพลอย
ว่า
ขอเสียงคนดังมวลในอยเร็ววางสิ
น่ารักแห้ง
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เลย แมน
โอเคได้จัดไป
คนใจวู้
ต้องกระตุ้นต้องกระตุ้นจัง
หลายเด้อจ้า
พี่เหมยนอนไวนะ
ไหม
เออสิเลย
จะเอาพี่เหมยนอนเหรอบ่ก็นอน
รอเชียร์รอแชร์เอาบอแฟนสิเป็นไห้ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ดอกคูณมาก
เฮ้ยทุ่มเครื่องละบ่
ๆ เลยนะคะ
เอ
แมน
อสิบ่ได้ลงไล่ตี
ที่แปดนี้เด้อค่ะแม่
เป็นยังอ่ะ
อย่าเฮ็ดธุรกรรม
พอกันเด้อจ้า
ไม่แล้วฉันดูก่อนว่าฮานอยมันมันออกอะไร
โอ้ยผมผมน่ารักน่ารัก
มันไม่ได้แบตหมดนะมันไม่เข้าอ่ะ
อร่อยไหมเจ๊
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันเขามันเขาซ่า
ฉันจะกินหมดชามไหมเนี่ยปกติฉันไม่เคยกินหมดก๋วยเตี๋ยวหมดเลย
ครับ
จริงเหรอ
อืม
เอาบ่แฟนน้องสิเบ
หน้าเรามันจะย้อนแสงไหมวะชีเป้
ไม่ยัง
หน้าเรามันจะแล่ปะ
สิเบ
ไม่แล่นะ
ให้
เมื่อคืนเมื่อคืนได้เอาเป็นเหสีเหรอเมื่อคืน
เฮ้เฮ้ สิเป็นไห้เฮ้สิเป็นไห้เฮ้
เป็นเหตุ วันนี้ถ้าถ้ายายป๊อปลาถ้าสั่งทองฉันคงได้เป็นเห็นสีเหมือนเดิม
เฮ้ สิ
ฉันต้องเธอต้องเทให้ฉันนะ
ไม่แต่เมื่อคืนได้อยู่นะ
เพลงวัดน้องนัดน่ารักบอ
เมื่อคืนก็ไม่ไม่แบบว่าไม่สะดุดนะ
ฉันรอให้พ่อใหญ่การชัยเขาจะมากอดใช่ไหมแล้วเขา
นั่งสามคนน่ะ
นั่นแหละครับผมไม่
เออ
กอดแล้วเขาจะกินเดาดึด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 ฉันก็
พอเราอะ
เห็นไหมล่ะ
ยื่นให้แล้วเดาแล้วแล้วก็มาเดาฉันเด้
พี่รักคือถ้าไม่ถึงก็จะเป็นคนน่ารัก
แล้วก็สิอายอยู่ดอก
เราบ่เคยเล่นน้ำง่าย
เออแล้วมันเคยเล่นน้ำว่าแบบเขินอยู่ดอกฉันก็
เออ
จีบสาวแล้ว
เอ้าพ่อคือมาเดา
บอเมื่อนี้สิวดลไล่เร็วบ่คิดฮอดพระเอกวัด
เอา
แล้วก็นั่งกันอยู่สามคนอ่ะ
สวัสดีสวัสดีเออเขาก็ว่าอยู่พี่รักเดี๋ยวเพิ่ง
ไม่กินแล้ว
อย่างงอแง
พูดพูดทำไมต้องให้ด้วยอ่ะ พูดแค่นี้เอง
เออ
อืมอืม
อย่าว่า
น่าน่ารัก
จ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันนะวันนครโอ้ยขอบคุณค่ะแม่
อย่าว่าให้กันเดี๋ยวเขาก็ไปบวชแล้ว
มาหาอีหลาในเด้อค่ะมาหา
เออ พี่นอตไปวันขอบคุณครับสวัสดี
ส่วนใหญ่เต้นน้องเพชรพลอยเต้นพระเอกวัด
พี่ทีเคสวัสดีครับไม่เจอนานเลยแมนยูน้องตอม
แล้วก็นางนางสุรศักดิ์ค่ะ แล้วก็นางเอกที่อยุติดกันเลยค่ะแม่
น่ารัก
มาหาเด้อค่ะเธอแม่ดอกคูณจะ
ผู้ใดมีสาย power bank
มาวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอเคครับ บางทีฉันไม่อยากไปบอกคุณแสงนั้นนะ ฉันไม่ชอบคนทักฉันเป็นคนอื่น
เอ้า ค่อยอันนี้มาแต่ตอนแต่ยามใดมาคอมเมนต์เขาไป
กูก็เป็นตัวของตัวเองเด้
ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
ไลฟ์สดไลฟ์สดเอาเหรอ
ไม่ชอบคนทักทักเสมอเป็นคนอื่นเสมอกูเป็นไผ
นั่งเพิ่นตื่น จะภาพน็อก
สภาพนอกเพิ่งตื่น
นอนนอนอยู่ลงจะฟ้องในจังหน่อยกูเป็นไผมาตื่นขึ้นมา
เออ
แรก ๆก็
มื้อมื้อนี้กูตื่นมาเป็นไผดีวางสิบอก
บางทีแรก ๆอ่ะไม่ไม่ได้กินอะไรนะแต่หลังๆมาอุ้ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นแม่งจริงมันหนักขึ้นจริง
อะไรนะ
วันนี้แต่เราก็อยู่ติ้ง
เรื่อง
ทักเป็นคนอื่นเนี่ย
กันใช่ไหม
มันหนักขึ้นมากหนักขึ้นทุกวันทุกวันเลย
บ่ทักเป็นร้านหน่อยจักเตียเป็นคนอื่นไปเลย
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละโซน
อ๋อ
ไม่เคยเป็นตัวเอง
เดียวกัน
ไม่มีคำว่า
เลยจริง
พี่อาขอน้ำกินหน่อย
มีแต่อาระ
หน้าไม่เป็นตัวเองไง ไ
ไม่
เนาะ
ม่มีเอกลักษณ์เป็นตัว
ไม่มีขวดไหน
บอกเลขแน่
เองไง
เปิดแล้วเหรอ
เอาบอกเลขแน่อาย
มันยังไม่เปิดนี่หรอ
หมดแล้วเหรอ เปิดให้หน่อยพี่พบ น้องมือไม่ว่างเลยจ้า
หกหนึ่งเก้าเด้อ
ไปพี่เหมยกำลังสิเว้า
เอี่ยงคุณครับ
ลามากเลขนี่ สองคันนี่จอดเฮี้ยงกันมันคือกัน
หนึ่งเก้า
มักชอบชอบเลขเก้าด้วยวันนี้
เออ เออเลขหนึ่งงามแฮงเธอ
หนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า
ๆอันคือว่าเลขไทยจะออกตัวใดนั่นก็ซื้อโลด
มากเลขนี่
เมียนคิดว่าเลขไทยสิออกตัวใดซื้อเลขลาวเลย
ชอบเลข
อืม
เลขจออะไรอ่ะ
หรือพี่ชอบเลขเนี้ย
สี่
รอแชร์ให้นะลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่มาก ๆ เลยนะ
ไอซีเป็น
เพกวาดข่อย แต่ว่าคนฝันเห็นดีๆข่อย
ขอบคุณมาก
เพชร
ๆ เลยนะคะ
มือถือพิงซอสพริก
ลงได้เลยครับ
พระเอกวาดข่อยเพชรมือถือพิงซอสพริกอ๋อ
ลงเลย
เอาไปคือฮู้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลง
เพิ่นก็รู้
แล้วก็ มันก็รู้จากพิงซอสผิก
เอ้า
รู้ว่ายังก่อน
พระเอกวาดข่อยเพชรมือถือพิงซอสพริกพะนะแล้วคือฮู้ว่าเป็นพิงซอสพริก
อืมใช่สด
พิงซอสพริกอีหลีเด้พี่น้องก็สิกลับลงเบิ่งให้เบิ่งเลยนี่ เนี่ยพิงซอสพริกอีหลี
บอกแล้วถามแล้วว่าเลขออกหยัง
เลขออกหยังพี่น้องเจ้าคือตาเห็น
ซอสพริก
อันดับหนึ่งนี่ไง
มีหนึ่งใช่ไหม
เก้าหนึ่งสามเจ็ดข้อยสิซื้ออายุเจ้าของเบิ่งอยู่
หนึ่ง พี่ผมจ๋าถือให้น้องหน่อยแป๊บนึง
น่ากินมากเลย
ตีเลขให้
จะปิดคลิปแล้ว
ซอด ซอดซอโซซอโซซอเสือตัว
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับไว้เจอ
สาม
เดียวกันสาม
วันนี้เขาเรียนอยู่ที่อุทุมพรไว้เจอกันนะครับ
ที่เด้
บ๊ายบายครับ
อ่า อ่าออ่าง